ส่องดวงชะตาแคนดิเดตนายกของแต่ละพรรค ดวงใครจะหนุนดวงเมือง ใครมีโอกาสจะได้เข้ามานั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 ของประเทศไทยในปีม้าไฟ อาจารย์ราชรามัญคอลัมนิสต์คนมากับดวงหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ ได้ทำนายดวงชะตาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ 33 ไว้ดังนี้ ปี 2569 เป็นปีม้าศึกตะลุยสิบทิศ ผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของไทยได้ ดวงชะตาต้องแกร่ง ได้ทั้งบูและบุญ จะเป็นนักวิชาการจ๋าก็ไม่ได้ จะเป็นนักการทูตเลิศอย่างเดียวก็ไม่ได้ จะแนวคิดทันสมัยจนลืมรากอันดีงามของไทยก็ไม่ผ่าน แม้แต่จะห้าวหาญในมุมการรบอย่างเดียวก็ลำบาก พูดง่ายๆว่า ปีม้าศึกต้องมีครบทุกด้าน จะสุดโต่งอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ แม้ว่าจะไม่ทราบเวลาเกิดของแต่ละท่านที่เป็นแคนดิเดตนายก แต่หลักวิชาโหรมีวิธีไล่เรียงลัคนาได้ใกล้เคียงถึง 80% ในการพยากรณ์ แต่บางท่านมีเวลาเกิดก็สามารถพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำขึ้น เนื่องจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีหลายท่าน ขอคัดเฉพาะบุคคลที่อยู่ในสมการพรรคใหญ่ และมีความน่าจะอยู่ในเกณฑ์ชิงความเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งปรากฏ3พรรคการเมืองคือ พรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาชน และหนึ่งพรรคที่มาใหม่ แต่ทว่าดูเหมือนไฟแรงคือ พรรคกล้าธรรม ท่านแรก ศาสตราจารย์ยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ แคนดิเดต นายกรัฐมนตรีลำดับที่ 1 จากพรรคเพื่อไทย เกิดวันที่ 8 ตุลาคม 2522 ด้วยหลักการไล่เรียงลัคนาแล้ว วางดวงชะตาไว้ที่ลัคนาราศีตุล เจ้าของดวงชะตานั้นเป็นคนเก่งในเรื่องยากๆ เวลาทำอะไรก็ตามทำอย่างทุ่มเท จิตใจเด็ดเดี่ยวอย่างมาก ยอมหักไม่ยอมงอ เวลาคิดอะไรคิดเป็นระบบ เมื่อคิดแล้วก็หวังใจให้ผู้อื่นคิดตามหลักการที่คิดนั้น จะไม่ยอมรับการคิดคัดค้านแบบใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผล ลึกๆเป็นคนที่สื่อสารอะไรตรงๆชัดเจน และแอบแฝงด้วยความแรงนิดๆ ใช่คือใช่ ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ ยึดมั่นในแนวคิดตนเป็นใหญ่ ดวงชะตาในวันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวเกตแทนด้วยเลข 9 หมายถึงบุญเก่า จรอยู่ภพอริ ดาวเสาร์แทนด้วยเลข 7 อยู่ภพปุตตะ ดาวพฤหัสแทนด้วยเลข 5 จรอยู่ภพสุภะ ดาวจันทร์แทนด้วยเลข 2 จรทับลัคนา แม้ดาวจันทร์ ดาวพฤหัส และดาวเสาร์กระตุ้นในมุมดีแก่ลัคนาก็ตาม แต่ทว่าบุญเก่าคือดาวเกตส่งมาไม่ถึง โบราณจึงสอนว่าเก่งแพ้เฮง จะกี่พันปีคำนี้ก็ใช้ได้เสมอ เมื่อมาส่องดวงชะตาพรรคเพื่อไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2550 จึงวางลัคนาไว้ที่กัน แล้วเบียนกับราศีตุล ซึ่งเป็นลัคนาของแคนดิเดตนายกของพรรค แม้ดาวอาทิตย์จะกุมลัคนา มีดาวเกตเล็งลัคนาดูเหมือนจะดี แต่ทว่าดาวมฤตยูโยกใส่ที่ดาวเกตทำให้เกิดภาวะเสียงดี แต่มีคะแนนน้อยกว่าที่คาดหวัง ดาวพฤหัสอยู่ในภพกัมมะ เร่งให้ทำการงานต่างๆ แต่ความสำเร็จที่จะเป็นพรรคอันดับหนึ่งในครั้งนี้ ต้องเหนื่อยสาหัสแบบ 360 องศาเท่านั้นจึงจะพลิกชะตาได้ ลิขิตฟ้าชะตาดินกำหนดเอาไว้แล้ว อย่าฝืนเลย ท่านต่อมา นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิชื่อเล่นเท้ง แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับที่ 1 จากพรรคประชาชน เกิดวันที่ 18 พฤษภาคม 2530 เมื่อดูดวงชะตาแล้วไล่เรียงลัคนาตามหลักโหรจะอยู่ในราศีพฤษภ ความเป็นตัวจริงของเจ้าชะตานั้นมีดาวอาทิตย์โดดเด่น ร่วมดาวพุธและดาวมฤตยูกับดาวเสาร์ เรียกได้ว่างานการเมืองนั้นโดดเด่น แข็งแรง กล้าคิด กล้าพูดแรง และกล้าสวนกลับทุกวาทกรรม การดำรงอยู่ทางการเมืองเหมือนเสือติดปีก ภายนอกดูอ่อนแอแต่ตัวจริงคือแกร่งเกินกว่าที่คิด มีแนวคิดเป็นระบบและยึดมั่นมากกว่า รู้จักยืดหยุ่น ในวันเลือกตั้งคือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ในภพกัมมะของดวงชะตา มีดาวดีเรียงกันหลายดวง แต่ทว่ามีดาวศุกร์เข้ามาร่วมด้วย เมื่อปะทะกับดาวเสาร์เหล่าโหรทั้งหลายย่อมทราบว่า หมายถึงความโศกเศร้าเสียใจไม่สมปรารถนา แม้ดาวเกตคือบุญเก่าอยู่ภพลาภะก็ตาม แต่ดาวจันทร์ที่กระตุ้นนั้นอยู่ในภพอริ สองจุดหลักคือภพกัมมะและภพอริ ทำให้พรรคประชาชนที่คาดหวังจะโกยคะแนนเพื่อจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวนั้น จะต้องทุ่มเทความรู้ความสามารถอย่างหนัก จึงพอมีโอกาสสำเร็จอยู่บ้าง แม้ว่าจะเหมือนฝันท่ามกลางสายหมอกในยามราตรี แต่ก็ยังมีความพยายามสูง เพียงแต่ในโลกแห่งความเป็นจริง แค่ความคิดความตั้งใจทุ่มเทอย่างเดียว ถ้าดวงไม่ส่ง ฝืนแล้วอาจจะเหนื่อยเปล่า พรรคประชาชนนั้น ก่อตั้งวันที่ 9 สิงหาคม 2567 แม้จะเปลี่ยนชื่อพรรคเดิมมาเป็นพรรคประชาชน เราก็จะใช้เกณฑ์วันที่เปลี่ยนชื่อเป็นหลักวาง จึงได้ลัคนาราศีสิงห์ มีดาวศุกร์ร่วมดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว โดยดาวเสาร์นั้นอยู่ที่ราศีกุมเล็งลัคนา แม้ดาวพฤหัสบดีส่งผลให้ในเรื่องลาภผลต่างๆ แต่ดาวเสาร์ที่จรเล็งลัคนาร่วมกับดาวศุกร์จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ลบมากกว่าบวก ทุกอย่างที่กล่าวมาว่าตามหลักโหรดวงดาว ฟังหูไว้หูจะเจอความจริงที่เป็นความจริง เพราะบนโลกนี้ ความจริงของเรา ความจริงของเขา และความจริงที่เป็นจริง เราจะเลือกเชื่อความจริงแบบไหน ไปพิจารณากันเอง ท่านที่ 3 นายอนุทินชาญวีรกูล แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคภูมิใจไทย และท่านเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน เกิดวันที่ 13 กันยายน 2509 เมื่อวางลัคนาตามเวลาเกิดแล้วได้ราศีเมษ มีดาวราหูเป็นดาวประจำตัว ส่วนตัวเป็นคนประนีประนอม แต่อยู่ภายใต้กรอบเหตุผล มีความเมตตาสูง มีความสามารถในการบริหารความขัดแย้งได้ดี แต่บทเวลาไม่ยอมก็ไม่สนใจใครเหมือนกัน โกรธง่ายหายเร็ว เป็นคนมากความสามารถในทางคดีโลกและคดีธรรม เป็นที่รักของเทพเทวดาทั้งปวง เวลามูเตลูอะไร เทพเทวดาจะบันดาลให้สำเร็จเสมอ ดวงชะตาในวันเลือกตั้ง คือวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวเกตอยู่ภพวินาศ ดาวพฤหัสโยกถึงลัคนา เป็นการบ่งบอกตามดวงชะตาว่าไม่สำเร็จแบบที่สุดก็เสียหายที่สุด คือไม่เป็นร้อยก็เป็นศูนย์ ไม่มีตรงกลาง แม้ดาวเสาร์ ดาวราหูจะโยกใส่ดวงชะตา ดีในด้านการเมือง แต่ทว่ามีดาวศุกร์ร่วมด้วย อีกทั้งที่ภพกัมมะ มีดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวอังคาร การเลือกตั้งจะเกิดปัญหาบ้าง ถ้าไม่สำเร็จแบบที่สุด โอกาสที่จะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีค่อนข้างน้อย เผลอๆ ถ้าคะแนนไปเท่ากับพรรคประชาชนหรือเพื่อไทย ใครจะได้จัดตั้งรัฐบาลก็ยังไม่รู้แน่ ดีไม่ดี รักษาการยาวไปด้วยซ้ำ พรรคภูมิใจไทย ก่อตั้งวันที่ 5 พฤศจิกายน 2551 วางลัคนาไว้ที่ราศีพิจิก มีดาวศุกร์กุมลัคนา เป็นพรรคการเมืองที่วางแผนค่อนข้างรอบคอบ แม้ดาวเสาร์เป็นดาวการเมืองจะส่งผลดีให้กับดวงชะตาพรรค แต่ดาวพฤหัสกลับตกมรณะ จึงทำให้เหนื่อยมากพอควร และต้องใช้เทคนิคค่อนข้างมาก ยังดีที่ดาวเกตอยู่ในภพปุตตะ เข้ามาช่วยเหลือบริวารให้ประสบความสำเร็จได้ แม้ว่าจะไม่มากเท่าที่ควร หากได้จำนวนสสในระดับหลักร้อย ถือว่าเฮงเป็นที่สุดแล้วสำหรับพรรคภูมิใจไทย ท่านสุดท้าย นายธรรมนัส พรหมเผ่า เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคกล้าธรรม เกิดวันที่ 18 สิงหาคม 2508 ในยามวิกาล ตั้งลัคนาแล้วเป็นคนราศีมีน มีดาวเกต คือบุญเก่า เกื้อหนุนดวงชะตา ร่วมกับดาวราหู ภาพรูปดวงเป็นเสี้ยวจันทร์ เวลาตกก็ตกไม่สุด มีคนมากบารมีมาโอบอุ้มเสมอ ดวงชะตานี้เรียกว่า ต้นร้ายปลายดี วันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวเกตจรกุมดวงชะตา ดาวพฤหัสส่งผลดีเลิศ แต่ทว่า ดาวการเมืองอยู่ภพวินาศ ที่ภพลาภะ ดาวอาทิตย์ร่วมดาวอังคาร ดูเหมือนไม่ดี แต่โยกใส่ลัคนากลับดี ไม่แน่ว่าพรรคกล้าธรรมกับพรรคการเมืองหัวก้าวหน้า อาจมีคะแนนมาพอๆกัน ด้วยบุคลิกของนายธรรมนัสเสียงดังตังถึง คำไหนคำนั้น รักพวกพ้องน้องพี่ เวลาทำงานลุยบู๊ สั่งแล้วต้องทำ ห้ามหือ ห้ามลา ห้ามขาด นับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอควร วันที่ 25 เมษายน 2566 พรรคเศรษฐกิจไทยได้เปลี่ยนชื่อเป็นพรรคกล้าธรรม จึงใช้เกณฑ์วันที่เปลี่ยนชื่อเป็นหลักวางลัคนา ดวงชะตาพรรคกล้าธรรมอยู่ในลัคนาราศีพฤษภ มีดาวศุกร์ร่วมมฤตยูในช่วงวันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 2569 ดาวพฤหัสจรในภพการเงิน นับได้ว่ามีความเฟื่องฟูเป็นอย่างยิ่งตลอดทั้งดาวเสาร์ร่วมดาวราหูอยู่ในภพกัมมะ และมีดาวศุกร์ร่วมด้วย เป็นความท้าทายยิ่งของพรรคกล้าธรรม แต่ถึงอย่างไรพรรคกล้าธรรมและพรรคการเมืองที่มีแนวคิดหัวก้าวหน้ามีดวงชะตาคล้ายกัน จึงมีความเป็นไปได้สูง ที่จะได้จำนวนสสเท่ากัน หรือใกล้เคียงกัน ทุกอย่างฟังหูไว้หู แล้วจะเห็นตามความเป็นจริงเอง